คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ อี พี ที่สิบเอ็ด และ อี พี ที่สิบสอง หลังจากที่นิทาได้ไปทำเล็บให้กับเกสรที่เรือนของเธอ ได้ถูกเกสรกลั่นแกล้งและทำร้ายจนบาดเจ็บ ไม่เพียงแค่นั้นยังใส่ความว่านิทาเป็นคนขโมยกำไลทองคำจนทำให้ทางการจับตัวมาขังไว้ ซึ่งเกสรต้องการให้นิทาถูกทรมานจนตายอยู่ในคุก และไม่มีใครจดจำ ซึ่งเธอก็รู้ว่าชายจะต้องมาช่วยนิทาอย่างแน่นอน แต่เธอก็จะให้อาของเธอเป็นคนช่วยเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นนิทาก็ถูกจับตัวเข้ามาอยู่ในคุก ซึ่งในนี้มีความน่ากลัวมาก เธอเห็นว่าเหมือนมีคนตายอยู่ เธอจึงตะโกนโหวกเวกขอให้คนช่วย แต่ที่จริงแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ศพ เป็นคนที่ยังมีชีวิตแต่ร่างกายอาจจะเหม็นเหมือนศพ ป้าคนนี้ถูกจองจำมาอยู่ในคุกนานแล้ว และได้บอกกับนิทาว่าต่อให้เราจะมีความผิดหรือไม่ผิดเราก็จะถูกทรมานจนยอมรับความจริงไปเอง ซึ่งทำให้นิทาได้รู้ว่าป้าไม่ยอมรับความจริงจนทำให้เธอมีสภาพเป็นเช่นนี้ และสติของเธอก็เลอะเลือน คิดว่าตัวเองอายุ ยี่สิบเอ็ด และไม่ให้นิทาเรียกว่าป้า ซึ่งนิทาก็กลัวเป็นอย่างมากว่าเธอจะมีสภาพเป็นแบบนี้ เธอพยายามตะโกนขอร้องให้คนอื่นมาช่วย ในจังหวะนั้นคุณชายต้องออกไปราชการที่อื่น เพราะมีโจรที่เขานั้นต้องไปปราบ คุณชายได้ประทะกับโจรจนได้รับบาดเจ็บที่แขนทำให้ต้องพักฟื้นอยู่ที่นั่นโดยไม่ได้กลับเรือน ส่วนนิทาที่อยู่ในคุกกับป้าได้พูดคุยกัน เปรียบเสมือนว่ารู้จักกันมานาน ซึ่งตัวของป้าก็ได้บอกกับนิทาว่าพวกไพร่พวกทาสอย่างเรา ถ้าไม่มีมูลนายก็จะไม่มีสิทธิ์ทางศาลหรือได้รับความคุ้มครองใดๆ เพราะว่าตัวของนิทาต้องการที่จะรู้ว่าเธอสามารถรอดออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร นิทาฟังตอนแรกก็งงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ ป้าจึงอธิบายว่าถ้าเกิดนิทามีเจ้านายที่คุ้มครองอยู่ก็สามารถมาช่วยนิทาได้ นิทาจึงถามว่าถ้าเกิดว่าเธอมีเจ้านายแล้ว เธอสามารถออกไปจากที่นี่ได้ใช่ไหม ซึ่งป้าก็บอกว่าใช่ แต่เธอก็ถามกลับไปว่าเจ้านายของนิทาเป็นใคร แต่นิทาก็ตอบกลับไปว่าเธอไม่มีเจ้านาย ซึ่งก็ทำให้ป้าถึงกับเซ็ง ที่นิทาพูดเหมือนจะมีทางออกแบบนี้ เพราะเธอรู้ว่ามีคนช่วยเธอได้ ซึ่งคนที่เธอหมายถึงก็อาจจะเป็นชาย โดยที่เธอก็ไม่รู้เลยว่าณตอนนี้ ชายยังไม่รู้ว่าเธอถูกจับเข้าคุก เรื่องของนิทาก็รู้ไปถึงหูคุณทับทิมแม่ของชาย คุณทับทิมจึงสั่งให้บ่าวในเรือนทุกคนเก็บเรื่องที่ชายออกไปราชการ ไม่ให้ทุกคนรู้เพื่อจะได้ไม่กลับมาช่วยนิทาให้ทัน ส่วนทางด้านคุณเกสรก็ได้เรียกทิศเข้ามาพบและได้สั่งให้ทิศไปจัดการนิทาครั้งนี้อย่าให้มันรอดไปได้ ซึ่งทิศมีจิตใจที่โหดเหี้ยมฆ่าคนได้โดยไม่มีเหตุมีผล ในขณะที่นิทากำลังนอนหลับอยู่ ทิศก็ได้ชักมีดออกมาและพุ่งตรงไปที่นิทา แต่โชคดีที่ในคุกมีนักโทษชายที่อยู่ห้องตรงข้าม รวมถึงป้าที่นอนอยู่ใกล้ๆกับนิทาทุกคนรู้สึกตัว จึงพากันโหวกเวกโวยวายทำให้นิทานั้นรอดมาได้ ทั้งด้านเจ้าสัวทองเมื่อรู้ว่าเกสรส่งคนไปฆ่าบุญตา จึงทำให้เขาโกรธมาก เพราะเขาทั้งรักทั้งห่วงบุญตา เขาจึงชี้หน้าด่าเธอและบอกว่าครั้งก่อน เธอก็ใส่ร้ายบุญตาว่าเป็นคนวางยา ครั้งนี้ก็ยังใส่ร้ายว่าบุญตาเป็นคนขโมยกำไลทองคำอีก เธอต้องการทำทุกอย่างเพื่อจะให้บุญตาตาย เขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยบุญตาเช่นเดียวกัน คำพูดของเจ้าสัวทองนั้นทำให้เกสรเสียใจเป็นอย่างมาก เจ้าสัวทองได้สั่งให้เกสรไปสารภาพความจริง หรือไปบอกว่าเป็นการเข้าใจผิด เพื่อที่จะได้ช่วยบุญตาออกมาจากคุกได้ ไม่อย่างนั้นเจ้าสัวทองจะไปเป็นพยานให้ด้วยตัวเอง ว่าเกสรเป็นคนใส่ร้ายบุญตาทั้งในเรื่องนี้และเรื่องครั้งก่อน จึงทำให้เกสรไม่มีทางเลือก หลังจากที่คุณชายได้จัดการกับคนร้ายเหล่านั้น จนภารกิจสำเร็จแล้ว เมื่อกลับจากราชการก็ได้รู้เรื่องของบุญตา คุณชายจึงพยายามสืบหาความจริง เพื่อที่จะช่วยบุญตา ซึ่งจนถึงวันนี้นิทาก็ยังอยู่ในห้องขัง และได้ถูกเรียกตัวไปพิพากษา สุดท้ายแล้วเกสรก็ได้ให้เหมือนบ่าวคนสนิทมาสารภาพความจริงว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน เธอเพียงแค่หลงลืมไปว่ากำไลทองไม่ได้หาย ซึ่งที่เกสรทำแบบนั้นก็เพราะว่าความขู่ของเจ้าสัวทอง ซึ่งเธอก็ไม่อยากเดือดร้อน เพราะถ้าเกิดทุกคนจับได้ว่าเธอใส่ร้ายนิทา ความผิดก็จะตกเป็นของเธอเอง ซึ่งก็ทำให้นิทารอดออกมาได้ วันนี้เป็นวันที่นิทารู้ว่าจะเป็นวันที่เกิดสุริยุปราคา และเธออาจสามารถกลับไปชาติปัจจุบันได้ นิทาจึงตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำอีกครั้ง และหวังว่าเธอจะกลับไปสู่อนาคต แต่แล้วมันก็ไม่เป็นเช่นนั้น ซึ่งคุณชายก็ได้ลงไปช่วยเธอขึ้นจากน้ำเหมือนเดิม ครั้งนี้นิทานั้นหมดหวังและได้รับรู้ถึงความเป็นห่วงเธอจากคุณชาย และเธอก็ได้คิดว่าผู้ชายคนนี้พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอ เพราะว่าเขานั้นรักเธอจริงๆ รวมถึงในตอนนั้นที่เธอตัดสินใจว่าไม่อยากให้คุณชายมารักเธอ เพราะเธออาจจะกลับไป รวมถึงเธอนั้นเริ่มรู้สึกดีๆกับคุณชายที่คอยดูแลเธอแบบนี้ นิทาจึงเอามือของเธอไปสัมผัสกับใบหน้าคุณชายและขอบคุณเขาในสภาพที่เปียกปอน และในครั้งนี้เธอก็ยอมเปิดใจให้กับคุณชาย หลังจากนั้นคุณชายก็ได้มาหานิทาที่เรือนแม่แฟง โดยครั้งนี้เขาได้นำตุ๊กตารูปห่านมาให้เธอ เขาได้ไปเห็นตอนที่เขาไปราชการ และจำได้ว่าเธอเปรียบเสมือนตัวเธอเป็นห่านแบบนี้ เขาจึงนึกถึงและอยากนำมามอบให้เธอ ซึ่งนิทาก็รับไว้และบอกว่ามันน่ารักดี ทั้งสองคนคุยกันกระหนุงกระหนิงราวกับจีบกันใหม่ๆ แต่อุปสรรคของทั้งสองนั้นก็ยังมีอยู่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นคุณทัพทีมแม่ของคุณชาย ที่จะไม่ยอมรับนางคณิกาอย่างบุญตาแน่นอน รวมถึงดอกแก้วที่พยายามขัดขวางทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้ทั้งสองรักกัน รวมถึงคุณเกสรคนร้ายตัวจริงที่ยังลอยนวลอยู่ ซึ่งคอยหาวิธีกำจัดบุญตาได้ทุกเมื่อ และเจ้าสัวทองที่ต้องการบุญตากลับไปเป็นเมีย ชะตาชีวิตของนิทายังมีอีกหลายเรื่องหลายอย่างที่เธอต้องเผชิญ แต่ความรักของเธอกำลังผลิบานในตอนนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามรับชม คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ออกอากาศทางช่องสามวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และนี่ก็เป็น อี พี สิบเอ็ด และ อี พี สิบสอง ที่ทางช่องหามาเล่า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบันเทิงเริงใจด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ